เนี่ยเป็นครั้งแรกของเราที่เราจะได้มาถ่ายรูปไอ้ที่เขาชอบนิยมถ่ายกัน
วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆไปเที่ยวหาดบางแสนแล้วลองมาดูซิว่าในช่วงโควิดแบบนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามพวกเราไปค้นหาความหมายที่แท้จริงของหาดบางแสนกันดีกว่าครับ
วันนี้เราจะลองเอากล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู มาลองถ่ายนี้ดูว่าเจ้ากล้องกับ LENS ที่มันแถมมาให้ตัวเล็กๆแบบนี้มันเอามาถ่ายรูปเล่นๆในวันว่างๆแบบไม่อยากแบกกล้องหนักเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวลองไปดูกัน ข้อดีของกล้องรุ่นนี้เนี่ยถ้าใครเลือกจุดโฟกัสไม่เป็นนะครับก็สามารถเอามือแตะที่จุดตรงไหนก็ได้ของหน้าจอนะครับเพียงแค่นี้คุณก็จะได้การที่มันเลือกจุดโฟกัสให้ง่ายมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครชดเชยแสงไม่เป็นนะครับกดเลื่อนที่แถบมิเตอร์วัดแสงได้เลยสะดวกมากครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนู้นก็เหมือนทางเขาวงกตนะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเดินสนุกดีลองมาเดินดูกันเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะเดินขึ้นไปเด้งขึ้นไปบู๊ เห็นวิวภูเขาสวยมากเดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันดีกว่า ตรงนี้มันจะออกมาเป็นยังไง การถ่ายภาพวิวแบบนี้นะทริคของมันง่ายๆเลยก็พยายามปรับตัว f-stop นะให้มันแคบๆเพราะว่าภาพวิวต้องการความคมชัดสูงแล้วก็แน่นอนครับสีสันควรจะต้องสดใสอาจจะเลือก landscape ก็ได้นะหรือว่าเลือกโหมดที่คุณชอบแล้วก็เพิ่ม saturation ให้มันเพิ่มอีกสักหน่อยเวลาจะกดเพิ่มสีเนี่ยคุณเข้าไปกดที่ตัวนี้ได้เลยครับนี่กดตัว Q นี่เห็นไหมแล้วอยู่ใต้ white balance จะเป็นตัว picture style เข้าไปใน picture style แล้วมันจะสามารถกด info เนี่ยเพื่อเรียกการปรับตั้งค่าละเอียดเราก็เลือก saturation หรือความเข้มสีให้มันมากขึ้นอีกนิดนึงทำให้ภาพวิวของเรามันไม่น่าเกลียดแล้ววันนี้แดดจัดมากเราก็จะเลือก contrast เนี่ยน้อยลงนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะ contrast มันจะจัดทำให้สีขาวมันจ้าไปเลยแล้วก็สีดำมันมืดไปเลย อย่างเงี้ยต้องปรับ contrast ลดลง
ปัญหาของการถ่ายภาพในวันที่มีหมอกหรือท้องฟ้าสีขาวจ้าเนี่ยเราอาจจะลองถ่ายภาพเป็นภาพขาวดำก็สวยดีนะครับ นอกจากนั้นเจ้าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยก็ยังให้ LENS ซูมมาเรียกว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองอัดวิดีโอนะวิดีโอของเจ้าตัวนี้นอกจาก LENS ของเขาจะมีระบบกันสั่นเนี่ยข้อดีหนึ่งอย่างของเขาก็คือเขายังมีระบบดิจิตอล ไอ เอส นะครับทำให้มันถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยมันยังสามารถนิ่งได้มากกว่าปกติ
โอ้โห จะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยภาพที่ออกมาเนี่ยดูนุ่มและนิ่มเหมือนใช้กิมบอลเลยนะครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่เราชอบนะสำหรับเจ้าตัว Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยก็คือหน้าจอของมันเพราะว่าหน้าจอของมันเนี่ยสามารถที่จะหมุนพับกลับด้านเห็นไหมเออสะดวกไหมนี่จอเขาเป็นแบบนี้อย่างในมุมเนี้ยเราจะเห็นว่าถ้าในบางครั้งเราต้องการถ่ายมุมต่ำใช่ไหมเราไม่จำเป็นจะต้องแบบลงไปนอนกับพื้นก็ได้ ดูดิ เหมือนแค่นี้ไงเกือบละเกือบละเกือบเกือบเข้ามาไม่ได้ละจริงๆนี้ก็แคบดีนะเท่ดีมันก็แบบเก๋ๆ โคตรเท่ เจ๋งดี เดี๋ยวเราลงไปเดินดูตรงอื่นต่อว่าน่าจะมีองค์ประกอบอื่นที่น่าสนใจอะไรบ้างไป อีกอันหนึ่งที่เราชอบคือตรงนู้น เห็นไหมตรงนู้นน่ะมันจะมีคล้ายๆกับเป็นตู้ๆสีๆขึ้นมาอันนี้เราชอบนะว่ามันเออดูแปลกตาดี อย่างเงี้ยมันถ่ายง่ายเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบแบบ pattern เนี่ยเป็นซ้ำๆๆๆกันแค่นี้ก็ออกมาดูน่ารักแล้วแต่เรามี trick นะเวลาเราถ่ายพวกภาพ pattern เนี่ยถ้ามันจำนวนน้อยๆชิ้นเราจะนิยมถ่าย pattern ให้มันมีประมาณสักสามหรือว่าห้า นะครับจะไม่ถ่ายเป็นเลขคู่นะเพราะว่ามันจะแบ่ง balance กันมากเกินไปเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ ตอนนี้จะเห็นว่าน้ำทะเลข้างล่างเนี่ยใสมากเลยนะเห็นพื้นเลยอะ
ขอบอกไว้ก่อนนะครับชายหาดบางแสนนั้นจะมีช่วงฤดูกาลที่น้ำใสเขียวมองเห็นพื้นแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวไปถึงช่วงต้นปีนะครับ นอกจากนั้นนะครับบริเวณนี้นะครับยังมีอุปกรณ์ออกกำลังกายและก็สวนภูมิทัศน์พักผ่อนหย่อนใจนะครับให้ประชาชนมาใช้บริการในช่วงเย็นๆรวมไปถึงบริเวณที่มีสิ่งก่อสร้างอย่างเช่นศาลาริมทะเลนะครับก็ทำให้ได้ภาพที่สวยงามและแปลกตาขึ้นไปอีกครับ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับเข้าสู่สถานการณ์โควิดนี่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหาดบางแสนคนน้อยมากๆเลยเว้ยใครที่อยากบันทึกภาพหาดบางแสนสวยๆในช่วงนี้โอกาสเหมาะมากๆเลยครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแอบเป็นเด็กนะเพราะวันนี้ไม่มีเด็กเล่นเดี๋ยวเราลองปีนหามุมกัน อ้าวไป
บริเวณของเล่นเด็กแถวนี้นะครับก็จะมีสีสันที่ค่อนข้างสวยงามสดใสนะครับตัดกับสีท้องฟ้าสีฟ้าในวันที่อากาศเคลียร์สดใสแบบนี้ซะจริงๆเพราะฉะนั้นว่าแล้วก็ต้องลองถ่ายภาพกันดูนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาแย่งเด็กเล่นของเล่นเยอะมากไปละเดี๋ยวเด็กๆจะไม่มีให้เล่นเดี๋ยวจะพังซะก่อนเพราะเราตัวใหญ่เราลองเดินตรงอื่นกัน เวลาเราถ่ายสถาปัตยกรรมเราจะไม่ถ่ายหน้าแบนตรงๆมากนะเราจะถ่ายเฉียงๆนิดนึงเพราะนั้นเราจะเหลือสเปซด้านข้างให้เขาหน่อย มุมสวยมุมสวยจริงๆไม่เคยมาเลยนะจริงๆที่นี่มุมสวยใครว่างๆก็มาถ่ายรูปให้หน่อย แล้วก็เอารูปมาโชว์ใน HYPER PIXEL Photo Group ด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายดอกไม้ที่เรามาเสียบเอาไว้ตรงนี้นะซึ่งเอาไว้ให้เป็นตัว subject หลักละกันถ้าเราจะถ่าย bokeh เนี่ยเราจะต้องมีวัตถุอยู่ข้างหน้าแล้วพยายามเจาะเข้าไปใกล้ๆใช้ LENS tele แล้ว background เนี่ยมันจะเห็นว่าทะลุออกมาเป็นต้นไม้และเป็นรูๆขาวๆแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะทำให้เราเห็น bokeh ชัดขึ้นนี่แบบนี้โฟกัสที่ดอกไม้ข้างหน้านี้นะแล้วก็บิดกล้องไปด้านข้างยิ่งตรงไหนที่มีรูเยอะๆเนี่ยโอ้โหมันยิ่งเห็นชัดมาก
อากาศช่วงบ่ายๆสายลมอ่อนๆโชยมาแบบนี้ก็แนะนำเลยนะครับให้มาดูที่จุดชมวิวบริเวณเขาสามมุขครับซึ่งที่นี่นะครับก็มีคาเฟ่ที่อร่อยๆสำหรับใครที่ต้องการมาหลบแดดนะครับรวมไปถึงศาลเจ้าแม่เขาสามมุขแล้วก็นอกจากนั้นยังมีน้องลิงเจ๊ยกๆโอ้โหเรียกได้ว่าอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เดี๋ยวลองเดินไปสักหน่อยเดี๋ยวเราไปดูน้องลิง มีน้องลิงอยู่เยอะแยะเลยแล้วก็จะมีอุโมงค์ซึ่งอุโมงค์ตรงนี้มันจะเป็นรูปคำว่าบางแสนเขาสามมุขนะซึ่งไอ้เจ้าอุโมงค์ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายๆคนชอบมากันเดี๋ยวลองไปเดินดูกัน กุ๊ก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  เมียวเมียว เมียวเมียว ลิงเผือก เมียวเมียวเมียวกุ๊ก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  มานี่เร็วลิงเผือกหันหน้ามา
โอ้โหน้องลิงแถวนี้ก็เยอะมากเลยนะคุณแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลาไปถ่ายภาพน้องลิงเนี่ยต้องค่อยๆย่องเข้าหามันนะครับแล้วก็ต้องดูอาการท่าทีมันด้วยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยถ้ามันตกใจเนี่ยมันอาจจะขู่ทำร้ายเราก็ได้นะครับ
มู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  มองกล้องหน่อย นอนมองกล้องหน่อย นอนมองกล้องหน่อย นี่ก็จะเห็นว่าเป็นประโยชน์ของการใช้จอต่ำนะทำให้เราลงไปถ่ายเขาง่ายมาก
จะเห็นได้ว่ากล้อง Canon เนี่ยสามารถเอามาถ่ายวิดีโอได้อย่างค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในภาพเนี่ยเราทำการโฟกัสติดตามเจ้าตัวลิงที่เดินผ่านหน้ากล้องนะครับจะเห็นว่ามันโฟกัสเจ้าตัวลิงเนี่ยโฟกัสชัดตลอดเวลาเลยทีเดียวไม่ว่าจะเดินเข้ามาใกล้กล้องหรือเดินไกลออกไป
อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นทางเดินนะฮะของทางเขาสามมุขซึ่งเขาทำมาเป็นอุโมงค์นะแล้วก็ปิดตัวหนังสือครับว่าบางแสนเขาสามมุขนะครับซึ่งใครที่มาเนี่ยเขาก็จะชอบมาเดินเล่นถ่ายรูปเล่นตรงแถวๆนี้แต่ก็ต้องระวังขาใหญ่นะขาใหญ่ที่นี่เยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินเพ่นพ่านไปเสมือนเป็นบ้านของเขาส่วนเราก็เหมือนมาเยี่ยมบ้านเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วย
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับขอบอกเลยนะครับมาเดินลอดอุโมงค์ตรงนี้เนี่ยฟินสุดๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากจะเห็นวิวที่ดีแล้วตรงสถาปัตยกรรมเนี่ยก็ยังน่าสนใจมากๆแล้วน้องลิงเนี่ยแถวนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆจริงๆเลยนะครับ เดินผ่านจากอุโมงค์ตรงนี้ไปตามทางลงเขาไปนิดเดียวนะครับคุณก็จะเจอกับศาลเจ้าแม่เขาสามมุขนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าแม่ขนาดเล็กสีแดงอยู่บริเวณริมหน้าผานะครับเพียงแค่คุณเดินตามถนนนี้ลงไปนะครับไม่นานนะครับคุณก็จะเจอกับศาลเจ้าแม่เขาสามมุขซึ่งเป็นศาลเจ้าแม่นะครับสีแดงอยู่บริเวณริมหน้าผาริมถนนตรงนี้แหละครับแล้วก็จะพบว่ามีผู้คนมากราบไหว้สักการะอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแต่ก็ต้องขอเตือนก่อนนะครับถ้าเกิดใครจะเอารถมาจอดบริเวณนี้ปิดประตูหน้าต่างและเก็บของหลังรถให้ดีนะครับเพราะเจ้าจอแถวนี้ดื้อมาก พอเมื่อเราเดินเข้าไปข้างในศาลเจ้าแม่เขาสามมุขนะครับทุกคนสามารถมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภวาสนาซึ่งก็จะมีคนเข้ามากราบไหว้บูชากันตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับภายในก็จะพบว่ามีคนเอาของมากราบไหว้สักการะนะครับมากมายหลายรูปแบบเลยนะครับ บรรยากาศก็ถือได้ว่าดูขลังและดูศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยครับ และที่นี่ผมก็ได้มาพบกับพี่ประเสริฐ ชายผู้ซึ่งมีหน้าที่เฝ้าดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ ซึ่งสืบทอดมาจากคุณยายของท่าน และท่านก็เล่าให้ผมฟังว่า ตอนสมัยที่คุณยายยังเป็นวัยรุ่น คุณยายมีนิมิตฝันว่าเจ้าแม่เขาสามมุขมาหาท่าน และบอกให้ท่านช่วยก่อสร้างเป็นเรือนไม้บริเวณที่ตั้งศาลณปัจจุบันนี้ ซึ่งเดิมทีเป็นเพียงแค่ศาลเพียงตาขนาดเล็ก แต่คุณยายของพี่ประเสริฐก็ไม่ได้เชื่อภาพนิมิตเหล่านั้นเลย ตรงกันข้ามพอเมื่อคุณยายออกไปทำงานและค้าขายเป็นเวลาหลายปี ก็พบว่าสุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรง ทำงานใดๆก็ประสบความล้มเหลว ขาดทุน การเงินการทองหาได้เท่าไหร่ ก็หมดสิ้นไปหมด คุณยายของพี่ประเสริฐก็เลยนึกถึงเหตุการณ์นี้ขึ้นมา สุดท้ายจึงตัดสินใจมาขอขมา และมาสร้างเป็นเรือนไม้จากศาลเพียงตาเล็กๆบริเวณนี้ ให้กลายเป็นเรือนไม้ที่ผู้คนสามารถขึ้นมา เพื่อกราบไหว้บูชาเจ้าแม่สามมุข และท่านก็ได้กลายเป็นผู้ดูแลณสถานที่แห่งนี้ สืบทอดมาเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านสิ้นอายุไข โดยที่พี่ประเสริฐนั้นเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากคุณยายต่อไป พี่ประเสริฐเล่าให้ฟังว่าท่านก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจที่ได้สืบสานเจตนารมณ์ของคุณยาย แต่สิ่งที่น่าเสียใจนั่นก็คือ ตอนนี้พี่ประเสริฐก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมาสืบทอดเจตนารมณ์ตรงนี้ต่อไป เพราะว่าลูกหลานและทายาทของพี่ประเสริฐก็ไม่มีใครเลยที่จะมีแววว่าจะมาดูแลณสถานที่แห่งนี้ และเคยมีคนทำนายว่าท่านเจ้าแม่สามมุขท่านได้เลือกคนใหม่เอาไว้แล้ว ส่วนพี่ประเสริฐก็เพียงแค่รอเวลาต่อไป พี่ประเสริฐได้เล่าให้พวกเราฟังว่าเจ้าแม่สามมุขที่เราเห็นนั้นจะเป็นเพียงรูปปั้นของเจ้าแม่เล็กๆที่ห่มสบายสีชมพูอยู่บริเวณด้านหน้า ซึ่งเดิมทีนั้นรูปปั้นนี้อยู่ข้างในโพรงถ้ำข้างในสุด โดยข้างในโพรงถ้ำนั้นเดิมทีก็เพียงแค่ให้คนมุดตัวเข้าไปกราบไหว้บูชาได้ แต่พอในภายหลังจอมพลป.พิบูลสงครามท่านมีดำริที่จะตัดสร้างถนนบริเวณนี้จึงต้องมีการระเบิดภูเขาเพื่อที่จะทำการตัดถนนผ่านบริเวณด้านหน้าศาลอย่างทุกวันนี้ ในขณะที่ทำการระเบิดภูเขาเกิดมีก้อนหินขนาดใหญ่ลงมาปิดบริเวณปากถ้ำโดยที่ชาวบ้านเกรงว่าจะได้รับผลกระทบก็เลยได้ทำการอัญเชิญเจ้าแม่สามมุขออกมาก่อนหน้านี้ ทำให้องค์เจ้าแม่สามมุขที่มีขนาดเล็กที่ผู้คนกราบไหว้กันอยู่ในทุกวันนี้คือองค์เจ้าแม่องค์ดั้งเดิมที่เคยอยู่ในโพรงถ้ำแห่งนั้นแต่ชาวบ้านได้ทำการสักการะอัญเชิญออกมาเสียก่อน ก่อนที่ก้อนหินขนาดใหญ่จะลงมาปิดปากถ้ำและทำให้เราไม่สามารถเข้าไปกราบไหว้ข้างในโพรงถ้ำได้เหมือนเดิม และตั้งแต่นั้นมาศาลเจ้าแม่สามมุขก็จึงได้ประดิษฐานอยู่บริเวณริมหน้าผาตรงนี้สืบทอดจนถึงในยุคปัจจุบัน
พี่ประเสริฐได้เล่าตำนานความรักและโศกนาฏกรรมของเจ้าพ่อแสนและเจ้าแม่สามมุกให้พวกเราฟังโดยละเอียด ท่านได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานานแล้วพอสมควร ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคนพื้นที่ โดยที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีนามว่ามุก เดิมทีเป็นคนบางปะสร้อย หรือในตัวเมืองจังหวัดชลบุรี ได้ย้ายมาปลูกมะพร้าวอยู่กับคุณยาย บริเวณหมู่บ้านใกล้ๆกับเขาสามมุก ส่วนพ่อแสนเดิมทีนั้นเป็นลูกของพ่อกำนัน ชื่อว่ากำนันบ่าย กำนันบ่ายนั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลและมีคนรู้จักกว้างขวาง มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย โดยที่พ่อแสนนั้นก็จะเหมือนกับหนุ่มวัยรุ่นในยุคนั้นทั่วไป ชอบเล่นว่าว ชอบตีไก่ และกีฬาที่ท่านโปรดปรานมากๆ ก็คือการแข่งขันเอาว่าวจุฬากับว่าวปักเป้ามาสู้กันนั่นเอง มีอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พ่อแสนกำลังแข่งว่าวอยู่นั้น สายป่านก็เกิดขาดขึ้น และว่าวก็ตกลงมาในสวนมะพร้าวของคุณยายและก็สาวมุกนั่นเอง เมื่อพ่อแสนตามมาเก็บว่าวที่หลุดเข้ามาในสวนแห่งนี้ ก็ทำให้ทั้งสองได้พบกัน แล้วก็ได้พูดคุยสนิทสนมกันสืบเนื่องมาเรื่อยๆ และทั้งสองก็เริ่มตัดสินใจคบหาดูใจกัน ในขณะที่กำลังคบหาดูใจอยู่นั้น พ่อแสนเคยมอบคำมั่นสัญญาพร้อมกับแหวนมั่นให้กับสาวมุก บริเวณหน้าผาแห่งนี้ แล้วก็บอกกันว่าจะรักกันตลอดไป หากวันใดที่ไม่ได้รักกันแล้ว จะมากระโดดฆ่าตัวตายกันที่หน้าผาแห่งนี้ หลังจากนั้นได้ไม่นาน พ่อแสนก็มาขอให้กำนันบ่ายผู้พ่อมาสู่ขอสาวมุก หลังจากที่ตนเองได้ทำการมั่นหมายกันไปแล้ว แต่ปรากฏว่ากำนันบ่ายกลับปฏิเสธ และบังคับให้พ่อแสนนั้นจะต้องแต่งงานกับลูกสาวพ่อค้า ซึ่งอยู่ในตัวเมืองชลบุรี ซึ่งต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันทั้งคู่ สาวมุกพอทราบข่าวว่าบ้านนี้จะต้องแต่งงานกับลูกสาวของพ่อค้าทำให้ตนเองเศร้าโศกเสียใจมาก ในวันพิธีหรือวันงาน ผู้คนก็ต้องประหลาดใจเพราะพบว่าสาวมุกนั้นไปหาพ่อแสนที่งานแต่ง แล้วก็เอาแหวนมั่นที่เคยให้คำมั่นสัญญากันนั้น ไปมอบคืนให้กับพ่อแสน ก่อนที่สาวมุกนั้นจะวิ่งหนีออกมาจากงาน และเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะว่ามีคนเห็นว่าเธอนั้นมาที่บริเวณจุดหน้าผาแห่งนี้ แล้วเธอก็กระโดดลงสู่ท้องทะเลบริเวณหน้าผาสามมุกแห่งนี้ พอเมื่อเธอตกลงไป ศพของเธอนั้นไหลเข้าไปในซอกหิน ชาวบ้านใช้ความพยายามอยู่นานกว่าจะสามารถนำร่างของเธอขึ้นมาได้ พอเมื่อแสนเห็นว่าสาวคนรักของตนเองนั้นเอาแหวนมั่นมาคืนและเสียใจวิ่งร้องไห้ออกไป กำนันบ่ายก็ออกคำสั่งว่าให้เสร็จสิ้นพิธีก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่กว่าจะเสร็จพิธีการก็มาพบว่าสาวมุกนั้นกระโดดลงหน้าผาจบชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว
ทำให้พ่อแสนเสียใจเป็นอย่างมากและนึกถึงคำมั่นสัญญาก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดลงที่หน้าผาบริเวณเขาสามมุขแห่งนี้ตายตามไปอีกคนหนึ่ง แต่โชคร้ายศพนั้นไม่ได้เกยตื้นอยู่บริเวณนี้กลับถูกพัดพาลอยไปตามกระแสน้ำจนกระทั่งศพนั้นไปลอยเกยตื้นโผล่บริเวณหาดบางแสนซึ่งเป็นบริเวณใกล้เคียงกับจุดที่ตั้งศาลของเจ้าพ่อแสนในทุกวันนี้ ทำให้ผู้คนที่รับทราบข่าวนี้เกิดความรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก และมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าชาวประมงที่จะต้องแล่นผ่านบริเวณนี้หลายครั้งมักจะพบผู้หญิงสาวยืนอยู่บริเวณหน้าผา ทำให้ทุกคนตัดสินใจสร้างศาลเพียงตาเพื่อเป็นที่สิงสถิตให้กับสาวมุกและเรียกเขาแห่งนี้ว่าเขาสาวมุก แล้วก็เพี้ยนกันมาจนกลายเป็นเขาสามมุกในปัจจุบัน ส่วนบริเวณชายหาดที่พบศพของพ่อแสนนั้นก็ได้ทำการสร้างศาลเพียงตาเพื่อเป็นที่สิงสถิตของดวงจิตดวงวิญญาณของพ่อแสนและเรียกกันบริเวณนี้ว่าหาดบางแสน และนี่ก็เป็นเรื่องราวและความรักโศกนาฏกรรม ของชายหญิงคู่หนึ่งที่มีความแตกต่างทางฐานะและฐานันดรในสังคมจนทำให้ความรักไม่สมหวัง และสุดท้ายก็จบลงด้วยเรื่องเศร้า และก็กลายเป็นตำนานกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเชิดชูบูชาจนถึงทุกวันนี้ และหลายคนที่อาจจะไม่ทราบมักจะคิดว่าหากจะมากราบไหว้ องค์เจ้าแม่สามมุขขออะไรก็สมหวังได้ดั่งใจไม่ว่าจะเป็นการค้าหน้าที่การงาน โชคลาภแต่ห้ามขอเรื่องความรักเพราะท่านผิดหวังเรื่องความรัก ขอแล้วก็จะไม่สมหวัง ซึ่งพี่ประเสริฐยืนยันกับเรานะครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง เพราะว่ามีคนในพื้นที่มากมายเหลือเกินที่มาขอเรื่องของความรักแล้วก็มักจะสมหวัง สามีนอกใจหนีไปที่อื่นก็มักจะตามตัวกลับมาได้หรือกลับมาครองรักกันนั่นเอง ซึ่งพี่ประเสริฐบอกกับเราว่าไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าพ่อแสนหรือองค์เจ้าแม่เขาสามมุขท่านล้วนแต่มีเมตตามหานิยมและก็สามารถให้พรดลบันดาลโชคลาภและวาสนากับทุกๆท่านได้ หากเราตั้งใจทำดีตั้งใจทำมาหากินอยู่ในศีลอยู่ในธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามารถคุ้มครองให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ครั้งหน้าถ้าเกิดคุณได้มาหาดบางแสนอีก อย่าลืมแวะมาสักการะกราบไหว้บูชา ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อแสนบริเวณชายหาดบางแสนรวมไปถึงศาลเจ้าแม่เขาสามมุขบริเวณหน้าผาแห่งเขาสามมุขแห่งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะครับ
วันนี้ก็สนุกมากนะครับกับการมาพักผ่อนหย่อนใจที่หาดบางแสน ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการที่เรามาหาดบางแสนในช่วง New Normal อย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะว่าไม่มีร้านค้าเปิดให้เราซื้อของกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเว้นระยะห่างนะ แล้วคนก็อาจจะน้อยลง รวมไปถึงอาจจะต้องใส่แมสหรือหน้ากากแบบนี้นะครับ แต่ทะเลก็ยังเป็นทะเลอยู่วันยังค่ำนะครับ เพราะฉะนั้นหาดบางแสนก็ยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่ใครหลาย ๆ คนยัง happy และก็ยังรักที่จะมาพักผ่อน เพราะว่าทะเลเนี่ยก็ยังให้ความรู้สึกทั้งอากาศบริสุทธิ์รวมไปถึงให้ feeling ของความสนุกสนาน ที่จะช่วยชาร์จแบตให้พวกเราเนี่ยทำงานในวันถัดไปได้อย่างมีความสุข รวมไปถึงในวันว่างแบบนี้นะครับ กล้องถ่ายภาพที่มีขนาดเล็กพกพาสะดวกไม่เป็นภาระในการแบกหามให้คุณ และคุณไม่ต้องแบกมันให้หนัก อย่างกล้อง Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆ รวมไปถึงผมก็ได้ภาพที่น่าพอใจ จากเจ้ากล้องเล็กๆตัวนี้กับ LENS เล็ก ๆ ตัวนี้ที่แถมมาคู่กันมาอย่างดี สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการใช้งานที่ง่ายตอบโจทย์รวดเร็ว คุณภาพของภาพที่ออกมาถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อีกหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องเรียนรู้ก็คือการใช้งานเช่นระบบโฟกัส ซึ่งเขามีระบบโฟกัสให้เลือกมากมายหลากหลายรูปแบบ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยงามเกินกว่าที่เราคาดเอาไว้มากจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าการท่องเที่ยวของคุณ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์กับผู้คนของคุณ มันทำให้คุณเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้น ผมว่านี่อาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่ไม่ใช่แค่การบันทึกภาพก็ได้นะครับ แล้วครั้งหน้าชาว HYPER PIXEL อย่างพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหน เรื่องราวของสถานที่แห่งนั้นจะน่าสนใจอย่างไร ติดตามกด subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเรานะครับ แล้วเดี๋ยวผมบริษัทศรีจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวถ่ายรูปกับที่อื่น แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน HYPER PIXEL.